จะนะเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสงขลาภาคใต้ของประเทศไทย เป็นพื้นที่สีเขียวที่เน้นเกษตรกรรมและการประมง ผู้คนมีอาชีพและมีทรัพยากรสัตว์ทะเลอุดมสมบูรณ์สามารถพึ่งพาตนเองได้ แต่แล้วทางภาครัฐก็ได้ออกแผนเปลี่ยนพื้นที่นี้ให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โดยจะมีการเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนเป็นพื้นที่สีม่วง ซึ่งผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นไม่เพียงสร้างมลพิษทางน้ำและทางอากาศเพียงเท่านั้น แต่ยังจะสร้างผลกระทบต่อสุขภาพและทำลายวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ด้วย ในปี สองห้าห้าเก้า เคยมีการทำกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอย่างถูกต้อง ซึ่งมติออกมาเป็นเอกฉันท์ว่าพื้นที่จะนะจะเป็นสีเขียวเป็นหลัก ทว่าในเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกสาม เครือข่ายจะนะรักถิ่นได้ออกแถลงการณ์ระบุว่า ทางภาครัฐได้มีการอนุมัติโครงการพร้อมงบประมาณเบื้องต้นแล้วกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท แล้วจึงมาจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ซ้ำยังมีการบล็อกถนนปิดกั้นประชาชนที่คิดเห็นต่าง หก ธันวาคม สองห้าหกสี่ ตำรวจควบคุมฝูงชนได้เข้าบุกสลายการชุมนุมของเครือข่ายจะนะรักถิ่นที่เดินทางมาถึงหน้าทำเนียบกรุงเทพมหานคร พร้อมจับกุมชาวบ้าน สามสิบหก ราย สิบสาม ธันวาคมนี้ เครือข่ายจะกลับมาชุมนุมที่ทำเนียบอีกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าภาครัฐจะฟังเสียงของพวกเขารวมถึงประชาชนอย่างเราที่ออกมาเรียกร้องหรือไม่ จึงอยากให้ทุกฝ่ายคิดทบทวนให้ดี ทั้งผลประโยชน์ของประชาชนทุกคน รวมถึงเรื่องสุขภาพ คุณภาพอากาศ สิ่งแวดล้อมที่จะย่ำแย่ลงไป ไม่ใช่เพียงพื้นที่จะนะเท่านั้น และที่สำคัญคือธรรมชาติที่ถูกมนุษย์ทำลายลงไป ทุกปี ทุกปี